สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ มาหาเบิ่งต้นไม้ค่ะ แต่มันแพง ดูตรงนี้ ต้นยังวะเนี่ย ต้นนี้น่ารักดีเนาะนี่ ซื้อปะ มันแพงไหมจ้ะ ต้นเป็นร้อย สามร้อยเยนสองสี่ร้อยเยน ชอบอันนี้ ดอกมันเนาะ อันนี้แห้งงาม เป็นพ้นดอกสีม่วง สวยป่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ ดอกอะไรไม่รู้นะ สีน้ำตาล บ้านนี้ดอกก็มีอัน ทีนี้แปลกดี แต่มันเก่า บ้านนี้ดอกก็มีสีเหลือง อันนี้ดอกอะไรคะ ตุมุติมิตะเหมาะแตะเมะ เขาสิขายเบี้ยต้นไม้ เบี้ยผัก ประมาณนั้นล่ะค่ะ แต่ดอกเป็นโรคจิตมาขายดอกไม้ ชอบมากค่ะ ต้นไม้ ดอกไม้ เอามาซื้อ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะ อ้างความงามกับประมาณสักนี้ ดอกคาร์เนชั่น คาร์เนชั่นน่าปลูก เพราะว่าหนาวแล้วก็บ่ตายบ้านนี้ บ้านนี้ดอกยังยั่งอยู่เลยค่ะ นี่นี่ บ้านนี้ดอกก็ยั่งอยู่นี่ มันบ่ตายเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ I love you see you bye bye king.